คิวผู้ประกันตนมาตรา 40 ประกันสังคม แจ้งโอนเยียวยา 5,000 บาท 24-26 สิงหาคมนี้ 5,000 บาทพื้นที่ 13 จังหวัดเริ่ม 24-26 สิงหาคมนี้ โอนเงินเรียงตามเลขบัตรประชาชนที่กำหนดไว้ในแต่ละวัน เช็คเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ก็มาพบกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 วันนี้ทางช่องก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับรับเงินเยียวยาของมาตรา 40 ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ เราก็ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ทำงานอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์สมัครเข้าระบบประกันสังคมมาตรา 40 โดยเฉพาะในจังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดเพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท คิวผู้ประกันตนมาตรา 40 รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประกันสังคมจะทำการโอนเงินเยียวยารอบแรกในวันที่ 24-26 สิงหาคมนี้ ซึ่งกลุ่มที่จะได้รับเงินในรอบแรกได้แก่มาตรา 40 เพื่อเยียวยาคนละ 5,000 บาท ที่เป็นผู้ประกันตนในฐานะประกันสังคมภายใน 31 กรกฎาคม 2564 เท่านั้น และอยู่ใน 13 จังหวัดตามประกาศครม.ประกอบด้วยจังหวัดกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา โดยจะทำการโอนเงินให้เรียงตามเลขบัตรประชาชน 24 สิงหาคม 2564 โอนให้แก่ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนนำหน้า 1016 25 สิงหาคม 2564 โอนให้แก่ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนนำหน้า 1734 26 สิงหาคม 2564 โอนให้แก่ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 3589 วิธีตรวจสอบสิทธิมาตรา 40 1. เข้าเว็บไซต์ www คลิกเลือกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือผู้ประกันตนมาตรา 40 2. กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักและรหัสตามรูปที่กำหนด 3. กดค้นหา 4. ระบบจะแสดงผลการค้นหาว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ สิ่งสำคัญคือเมื่อสมัครเข้าระบบประกันสังคมมาตรา 40 แล้ว ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ให้ทันภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ เพื่อให้ความเป็นผู้ประกันตนสมบูรณ์ และผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน จึงจะได้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ สรุปก็คือผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทในรอบแรกก็คือผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนสิ้นเดือน 31 กรกฎาคม 2564 เท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ซึ่งก็จะจ่ายให้ตามหมายเลขบัตรประชาชนนะคะคุณผู้ชม ก็ไม่สับสนกันนะคะสำหรับเงินเยียวยารอบแรกนะคะ โอนให้ภายใน 3 วันนะคะ 24 ถึง 26 สิงหาคม เยียวยา 5,000 บาทรอบแรกสำหรับรอบต่อไปก็ต้องรอฟังข่าวติดตามกันต่อไปนะคะ แอดมินก็จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใด ทางช่องก็จะมาลงให้ผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ